บ้านฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่บ้านฉันเองอ๋อบ้านนายเองเหรอเฮ้ย ก็ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไร เออน้ำเช็ดอาหารนิดหน่อย เตียงแล้วก็พวกไอ้สร้างของพวกนี้
ไม่ ไอ้ตัวนี้มันวาแล้วแม่
ดาบพวกนี้แล้วก็แร่ เออแล้วก็เงิน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ฟุ้งซ่านได้ไหมเราอ่ะ
อ๋อฉันเปิดไม่ได้ มันล็อกอยู่นะ ไม่ได้มาบ้านนานเลย ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยแฮะ
ไม่เจ็บเลย
ฮึบปุ๊บ
ไม่ปีไปกินข้าวเลยเนี่ย
ฮึบปุ๊บ อืม สบาย อื
เขียนแล้วนะไปกินข้าว
ม ปกติไม่มีอะไร ไปเลยนี่นา ปกติต้องมีคนอยู่ เพราะแถวนี้ก็ และแถวนี้ก็ตรงฝั่งนู้นก็เป็น เป็นหมู่บ้านฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งนู้นเป็นตลาดเปิดใหม่ ฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนฝั่งนู้นเป็นโรงพยาบาล
มาเลยกับน้องผ่านแล้วนี่
อืม แล้วฝั่งนู้นก็เป็นสถานีตำรวจที่ยังสร้างไม่เสร็จ
กินเนี่ยโอ้ย
ทั้งหมดเลยฮะ อืม แล้วที่เคยอยู่ตรงนี้ก็
มากินเนี่ยโดยตันเพื่อนล้าง
เอาไป แล้วก็สร้างเรือเหมือนเดิม เออ
กินข้าวไม่ได้กันเลย
ฮึบ
แค่มือแค่มือแม่กะ
หายใจไม่ออกอ่ะ ตอนนี้มีอะไรบ้างนะ
จอนตันก็ไม่เด้
ซากเรือสมัย ปู่ฉันเลยล่ะปู่ฉันยังหนุ่ม
มา
แกขับเรือนี่เป็น
มามือโอ้ยเลย
ชำนาญ
น้องพี่เป็นอะไรล่ะ
มือเหล็ก แล้วก็ ไถวะเนี่ย
มือมือนู่นแบบมือเหรอวะ
เอาแต่เหล็กที่ต้องการในการทำอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้หายใจไม่ค่อยออกแล้วแฮะ ตอนนี้หายใจไม่ค่อยออกแล้ว
มากินเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้หายใจได้นิดนึง โอ้ไปที่ สมุดเหรอ
ก็แล้ว วิ่งจ้าขึ้น ขึ้น
ตอนที่ฉันไม่เคยเห็นนะ มันจะไม่ค่อยออกเลย
อ่าโทรมาตรงเธอ
ไม่นะ ฮึบ ไม่
อ๋อ ไอ้นั่นไอ้นี่
อันนี้กูออกมาจากชีวิตจริงเลยเหรอวะ ก็มันเคยมีเสือไม้ตก
นี่คนยาขอบ คนยาขอบดีเป็นเพื่อนกันทุก
ก็ บ้านของฉัน เดี๋ยวเราตลาดสร้างเสร็จแล้วก็ไปดีกว่า
เชื่อมเลย ไม่ไม่ไม่เบ่งกรามโชว์ขึ้นในห้องน้ำเลย
อย่า
ไม่เบ่งกราม
ฉันเจออะไรบางอย่าง
เที่ยวเบ่งกรามมาบนตลาดตอนออก
เจออะไรล่ะ อะ แล้วก็หนังสือ เธอดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ มัน
โอ
มันก็ฉันก็แต่งหน้า
้ อันอันกลาง
คือฉันก็รู้นะ
ว้าว
ก็อ่านดูกันนะ
มานี่ทำไมมองบนอยู่เลย
เบื่อก็ดูทีวีได้
จังนะ อ๋อไม่เคยมาตั้งเลย แม่แก แน่นอนนะทุกคนที่
ไม่ค่อย
เราไม่ทุกคนที่
บน ทำไมกูฉันนี่วะ
ลองกันนะ เจอซื้อเลย เร็วเลยวะ อืม
คือ
ผมขึ้นตัวเองเลย
จังปืนล่าเรา
เออตัว มันบินได้
ที่นี่ประมาณ หนึ่งแสนได้
ไม่ใช่ จูราสสิกกันเออนกอะไรจูราสสิก ลูกจูราสสิกกัน
ก็
ลูกไดโนเสาร์อะ
มันนะ
ไอตัวที่ปีนมาทางกลางนี่ได้มันนก
แสนหนึ่งแต่ก็คงจะไม่พอ แสนหนึ่ง
เออ เดี๋ยวพี่เอาไปได้
แต่หลังบ้านเคยมีเหตุการณ์ เดี๋ยวฟัง ปึ๊บ
นะ
ที่นายกินนมอีกแล้วเหรอ
ไปไปน้ำมันไปเช้า
ทำไมมันอร่อยดีนี่นะ ไม่ได้อร่อยอ่ะ
เอาก็ได้แต่น้องพี่ไปกันขึ้นไปกัน อาบน้ำไปเลยแปรงฟันไปกัน ทำเวลาเดียวพอไม่เซ็ตเซ็ตทีเดียว
อืม อยากกินอะไรหวานๆคุกกี้แล้วกันนะ
กินข้าวกำอาบน้ำกำขี้ครับ
นมคือที่สุดเลย
ไม่เป็นไร บ้านะก็ไม่ใช่เจ้าเซ่ ไม่เลยกันดิ
ฉันขอก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวน่าจะเอาไปไหนอ่ะ เอาไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะ
ไม่เลยกันดิ เป็นที่แต่ที่แต่ว่า โน่ลำโพงคนที่อันนี้ที่กันยา สีแล้วมันทีเดียวไม่ใช่ที่กันยาตลาด เมื่อไหร่นั่นมา
ชุบโอเค
คิดตึ้งกับคิดตึ้งตามกันนะ
แล้วก็ มันเหมือนจะเกี่ยวโยงอะไรกับ
เออถ้าไม่บาไปกันนะ
ภาพข้างหลังนี้แฮะ แต่ก็ช่างมันนะ
พอไปดูในนู้นตึ้งบาไม่อะไปดูเรื่องไม่บาไม่นะไป
เดี๋ยวข้าเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ๋อ ก็เมื่อไรก็ดีนะ บ้าเหรอ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บหกเล่ม
อ๋อจะเป็นคนดีนะ
ฮะ จุ๊บ จุ๊บอืม
ว่าว่า
ไปกันดีกว่า
ไม่หกนี่เหรอ วันนั้นเราเนี่ยซ้อนเราไม่หกนี่เหรอ